ค่ะ Ladda pa tour ค่ะ วันนี้หลังจากกลับจากมอสนะคะ เราก็ได้แวะที่เมืองฮอเต็นนะคะ ฮอเต็นจะเป็นศูนย์ของมิดการ์ดไวกิ้ง center นะคะ เป็นศูนย์ของไวกิ้ง center ซึ่งเป็นไวกิ้งก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่หลังจากที่ ซึ่งเป็นสถานที่กว้างนะคะ เป็นเหมือนสวนสาธารณะนะคะ จะมีคนมาดูมากมายค่ะ นะคะ วิวก็สวยนะคะ วิวก็สวยนะคะ วิวสวยมากดูรถคนดูมากมาย คนมาดูเพราะว่าไวกิ้งนี่จะเป็นลักษณะว่าเป็นสวนเป็นไวกิ้งก็คือเป็นพวกที่ Can go inside เหรอ คะ
Small hill
อ๋อ
inside.
Oh.
Have kings inside.
อ๋อเหรอ small hill นะ คือรอบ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 ๆที่เป็นหินหินนั่นจะมีกษัตริย์นะคะ ที่เป็นกษัตริย์เขาจะอยู่ที่นี่
Vil du se det?
Ja กษัตริย์เขาจะฝังอยู่ใต้ดินที่นี่กษัตริย์ของพวก หลังนั้น king ไวกิ้งเหรอหลังนาย king ไวกิ้งเหรอ อ๋อ king ของเป็นกษัตริย์ของ king ของไวกิ้งที่เขาตายแล้วเขาก็จะมาฝังไว้ที่นี่นะคะ นี่ขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ข้างใน Hei hei Kan jeg ta video? Tusen takk จ้ะโอ้ มีของต่างๆเกี่ยวกับไอ้ไวกิ้งนะคะ นี่ดูซินะคะ ที่ไวกิ้งเขาใช้งานนะคะ ไวกิ้งเขาใช้งานกัน ไวกิ้งนี่จะเป็นพวกที่คล้ายๆพูดอย่างบ้านเราก็เหมือนโจรสลัดนะคะ เหมือนโจรสลัดนะคะ เขาจะออกปล้นในช่วงที่มี นี่คือเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลอยู่จะเปิดให้ดูชมทุกวันนะคะแล้วทีนี้เขาก็จะมีเห็นไหมคะ มีอุปกรณ์มากมายมีเกี่ยวข้องกับไวกิ้งมีหัว ซึ่งเขาบ้านเราก็จะเรียกเป็นโจรสลัดนะคะ ในช่วงหน้าหนาวเขาจะออกปล้นกัน ปล้นไปถึงอังแลนด์ เพราะว่าแต่ก่อน Norway เขาจะไม่ร่ำรวยเหมือนสมัยนี้นะคะ เขาก็จะออกไปปล้นสะดมแล้วก็เอาของสมบัติมา สมบัติเข้ามา แล้วก็มาอยู่กันในช่วงซัมเมอร์ก็จะทำสวนทำสวนไปอย่างปกติ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวก็จะออกปล้นนะคะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันต่อข้างในมีอะไรไหมว่า inside
Ja, museum.
ฮะ ก็อยู่มา10กว่าปีก็เพิ่งจะมาดูนี่แหละค่ะ เขาเรียกพิพิธภัณฑ์
Her.
นี่ค่ะ
Så ser du her.
นี่ค่ะ
Viking gå inn i båt og så grave i hullet.
อ๋อ นี่ค่ะ ตรงเขาจะฝังกษัตริย์ของ king ของไวกิ้งนี่ใช่ไหมคะ เขาจะอยู่ในเรือนี่ เขาเอาไว้ในเรือแล้วก็จะเอาหินกลบไว้ข้างล่าง หินกลบไว้ข้างล่าง เห็นไหมคะเนี่ย นี่สัญลักษณ์ไวกิ้งเห็นไหมคะ นี่เรือลำใหญ่ เรือลำใหญ่เนี่ยก็จะมีเรือพวกนี้ลำหนึ่งจะออกไปปล้นไปถึงแล้วก็อย่างเหมือนในหนังเลยค่ะ เขาเรียกไวกิ้งออกหาปล้น หาสะดมดูแล้วก็ปล้นแล้วก็เอามีเงินมีทองก็จะขนกลับมานอร์เวย์นะคะ ซึ่งประเทศนี่เห็นค่ะของเก่าทั้งนั้นเห็นไหมคะนี่เก่าเก่า
Er det penger, eller?
ค่ะ
Hæ? Hva koster det, ja?
มีไม่รู้อะไรบ้างนะคะ เป็นของเก่าๆนะคะ โอ้มีเยอะนะคะ Hva er det หลังไหน
Ja.
ฮะ Hva er det
Dere trenger kun billett hvis dere skal innenfor der eller
โอเค โอเค เอาไอเอา we knock for ทาวิดีโอ
Ja, gå rundt, er det gratis?
Det er gratis, absolutt.
Men Radda,
หืม
koster det 100 kroner per person å gå inn?
Inn ไหน Inn hvor
Inside there.
อ๋อ ikke gå ferdig แล้ว
Ikke gå, vi kan gå rundt, da.
เออ gå rundt ute ja
Ok.
knock for video แล้ว เห็นไหมเห็นไหมคะ นี่เป็นพวก นี่คนนี้เขาเก่ง เป็นคนสมัยเก่าไวกิ้งดูนี่ค่ะ อุปกรณ์นี่ไวกิ้งเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมทั้งหลายเนี่ยอุปกรณ์ที่เขาใช้ปล้นสะดม คนสมัยก่อนจะโหดค่ะฆ่าด้วยดาบ ดูสิคะ มีมือเหล็กอะไรเหล็ก นอเซม นอเซมค่ะ นี่นอเซม 2019 Viking Center นะคะนี่ค่ะมีหมวกค่ะมีคนมาชมนะคะ อุปกรณ์ของไวกิ้งที่ใช้ต่างๆนานา Tusen takk ja tusen takk โอเค ja Ha det เนี่ยเขามีของขายเป็นของฝากก็เป็นพวกนี้ค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์ไวกิ้ง พวงกุญแจไวกิ้ง เห็นไหมคะ โอเคค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ สัญลักษณ์เป็นรูปไวกิ้งทั้งหลายเป็นของฝากขายของที่ระลึกด้วยนะคะ โอเค เราชมข้างนอกกันนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเมือง อันนี้เป็นอยู่ที่ตั้งอยู่ที่เมืองฮอเต็นนะคะ ฮอเต็นก็จะอยู่ริมน้ำอีก เพราะว่าภูมิประเทศของจังประเทศนี้ก็จะเป็นน้ำ
Det sier jeg som stolt over Gullsest.
เป็นน้ำ เฮลิคอปเตอร์บิน วิวสวยค่ะ ตอนนี้ใกล้ๆ summer แล้วก็จะ Ikke gå langt
Nei, vi må gå rundt. Vi må til farm, vet du.
อ๋อ อ๋อ มีฟาร์มเลยอ่ะไปไปเขาไปเดินรอบดูค่ะ เห็นไหมคะ มีฟาร์ม ฟาร์มสวยงาม ตอนนี้จะปลูก รู้สึกจะเป็นข้าวฟ่างนะคะ เสียงเฮลิคอปเตอร์ข้างบน สงสัยจะไปรับคนป่วยค่ะ ประเทศนี้เขาจะ ไวพอป่วยเรียกปุ๊บก็จะมาปั๊บเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะชมสวน เป็นข้าวฟ่างจริงๆด้วยค่ะ เพิ่งจะเริ่มนะคะ เพราะเขาจะปลูกมากเห็นไหมคะ สวยมาก ข้าวฟ่างสวยแล้วก็เหลืองๆนั่นเป็น ดอกไม้นะคะเนี่ยเป็นจริงๆเป็นวัชพืช แต่ว่า เขามองเป็นดอกไม้เรามองที่นี่เป็นดอกไม้ ไปโน่นแล้วค่ะ โหอากาศดีมากค่ะ อากาศดีมากนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ริมน้ำเห็นไหมคะ เป็นริมทะเลอ่ะ อยู่ติดทะเลชายทะเล เพราะฉะนั้นไวกิ้งจะเอาเรือลงเรือซึ่งถ่ายให้ดูเมื่อกี้เขาจะเอาเรือลงไป แล้วก็ไปปล้นสะดมไปถึงอังกฤษนะคะ ไปถึงประเทศอังกฤษนะคะ ไวกิ้งจะมีอยู่3ละแวกประเทศนี้คือ มีอยู่3ละแวกประเทศคือสวีเดนเดนมาร์กแล้วก็ Norway ค่ะ เขาก็จะปล้นไปเรื่อยๆ ปล้นไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับมาถิ่นฐานตัวเองนะคะ เห็นไหมคะตรงนั้นที่เป็นหินที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะคะก็จะเอาเรือ ลงไปฝังแล้วก็กลับมา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ